Well, I heard you crying loud.
สวัสดีครับนักเรียนมาดูคณิตศาสตร์ในส่วนเนื้อหาของเซตนะครับ คำว่าเซตเนี้ยนะครับถ้าเราจะพูดถึงนะครับก็จะหมายถึงกลุ่มของนะครับ สิ่งของหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่สามารถระบุสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งวิธีการเขียนเซตนั้นก็แบ่งได้2แบบก็คือการเขียนเซตแบบแจกแจง กับการเขียนเซตแบบมีเงื่อนไขนะครับ ซึ่งลักษณะการเขียนเซตนั้นเรามาดูจากตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือสมมุติว่าอันนี้คือแบบมีเงื่อนไขนะฮะ เขาบอกว่ากำหนดให้ A เนี่ยนะครับสัญลักษณ์ของเซตก็จะใช้ตัว A ใหญ่ หลังจากนั้นก็จะใช้วงเล็บปีกกานะครับเพื่อเป็นการกำหนดว่าสมาชิกที่อยู่ข้างในนั้นมีอะไรบ้าง เขาก็ระบุตัวแปรอย่างนี้เรียกว่ามีเงื่อนไข x ทับโดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะนะครับก็จะกำหนดส่วนมากก็จะอยู่ในเรื่องของระบบจำนวนจริงด้วยนะครับจำนวนเฉพาะ ก็คือจำนวนที่หารด้วยตัวมันเองและ1ได้ลงตัวยกเว้นเล็ก และมีคุณสมบัติเพิ่มเติมคือ x มากกว่าเท่ากับ1น้อยกว่าเท่ากับ10เราสามารถเขียนนะครับเซตแบบเงื่อนไขนี้ไปเป็นแบบแจกแจงสมาชิกได้ดังข้อใดนะครับ ซึ่งลักษณะในโจทย์ข้อนี้เซต A นั้นนักเรียนดูสิฮะว่าเราจะเขียนแจกแจงออกมาเป็นข้อใด ก็คือจำนวนเฉพาะที่มากกว่าหรือเท่ากับ1น้อยกว่าเท่ากับ10ก็มีเลขอะไรบ้างนะครับ ก็ได้แก่เลข2ครับ เลข3ก็เป็นจำนวนเฉพาะ4ไม่ได้นะฮะเพราะ2หารลงตัวก็มีเลข5ที่เป็นจำนวนเฉพาะ เลข6ไม่ได้นะครับต่อไปก็เป็นเลข7เลข8ไม่ได้นะครับเพราะมี2หารลง4หารลงนะครับเลข9ไม่ได้เพราะมี3หารลงเลข10ไม่ได้นะครับเพราะมี2หารได้5หารได้ เพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะที่อยู่ระหว่างช่วงนี้ก็คือตอบ2 3 5 7ช้อยที่2นะครับ2 3 5 7นะฮะ นี่ตัวนี้ ก็กาช้อยที่2ไป หรือดูตัวอย่างต่อไปก็บอกว่า a เท่ากับเซต y โดยที่ y ลบ5เท่ากับ7หรือนะครับหรือเนี่ยนะฮะ y บวก1เท่ากับ3เขียนเซต a แบบแจกแจงจะได้เป็นข้อใด ในข้อนี้เนี่ยความหมายก็คือ ไอ้เจ้า y นั้นเนี่ยเรามาแก้สมการก่อนย้ายข้าง12อีกตัวหนึ่ง y เท่ากับ2เวลาเขียนแบบแจกแจงก็คือ2กับ12อยู่ในกรอบปีกานะครับ2กับ12ตอบช้อยที่2ข้อต่อไปครับบอกว่า a เท่ากับ2 3 5 7 11อย่างนี้เป็นการแจกแจงสมาชิกมาให้และถามว่า นักเรียนจะเขียนในรูปของการบอกเงื่อนไขเนี่ยได้อย่างไร นักเรียนก็พิจารณาครับว่า2 3 5 7 11ไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็น จะคู่กับคี่เนี่ยไม่ได้เพราะว่า2เป็นเลขคู่3 5 7 11นั้นเป็นเลขคี่มันคู่กับคี่ปนกัน เพราะนั้นคุณสมบัติอย่างนี้น่าจะเป็นตัวที่ตัวมันเองและ1หารลงซึ่งเรียกว่าจำนวนเฉพาะ1เนี่ยนักเรียนต้องจำไว้ว่ามันไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับอย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นจำนวนเฉพาะ และ นะฮะและเป็นยังไงครับ ไอ้คี่เนี่ยไม่ได้นะเพราะว่ามีเลข2ก็กาได้ช้อยเดียวคือช้อยที่4เป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นเอง ข้อต่อไปกำหนดเซต A นะครับ เท่ากับ สมาชิกคือ x อย่างนี้ x เป็นสมาชิกของเนี่ยอ่านว่า x เป็นสมาชิกของ i บวกนั้นเนี่ย i คือ integer หมายถึงจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มบวกก็คือจำนวนนับนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เนี่ยคือ i บวก integer บวกก็คือจำนวนเต็มบวก x มากกว่าลบ5น้อยกว่า5เขียนแบบแจกแจงสมาชิกแล้วน่าจะเป็นเซตในข้อใด นะครับนั่นเลยก็ลองพิจารณาดูว่าหน้าตาอย่างนี้น่าจะเป็นเซตในข้อใดนะครับ ได้ไหมฮะ ก็จำนวนเต็มบวกเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่1ใช่ไหมฮะ1 2 3 4เป็น5ได้ไหมครับไม่ได้เพราะน้อยกว่า ก็ตอบช้อยที่4 1 2 3 4นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างวิธีการเขียนเซตก็จะเป็นหน้าตานี้ ต่อไปมาดูคำว่าเซตจำกัดเซตอนันต์นะเซตจำกัดเซตอนันต์เซตจำกัดนั้นหมายถึงเซตที่เราสามารถนับจำนวนสมาชิกได้ว่ามีเท่าไหร่ ส่วนเซตอนันต์คือ เซตที่เราไม่สามารถนับจำนวนสมาชิกได้เพราะว่ามีเยอะนะครับมีมากมายเป็น infinity ดูวิธีการเขียนเซตใน choice ที่ 1 x สมาชิกคือ x โดยที่ x เท่ากับ 2k k เป็นสมาชิกของ n n นั่นก็คือจำนวนนับนะครับ n ก็คือจำนวนนับ พูดง่ายๆเนี่ยถ้าเราแจกแจงสมาชิกอย่างเซตในข้อนี้ ก็คือ2คูณ1เป็น2 2คูณ2เป็น4นะ2คูณ4เป็น8ก็คือเป็นเลขคู่นะจำนวนนับคู่นั่นเอง นะครับในช้อยที่1ก็จะกลายเป็น2 4 6 8 10 12ไปเรื่อยๆถ้ามีจุดแทนไปเรื่อยๆอย่างนี้แปลว่าเป็นเซตอนันต์ นะครับไม่ใช่เซตจำกัดเป็นเซตอนันต์เพราะว่ามีเยอะ ข้อต่อไปช้อยที่2ครับ เขียนว่าแจกแจงสมาชิกของเซตที่ระบุเงื่อนไขว่า x นะสมาชิกที่อยู่ในปีกกาคือ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวกนะ1 2 3 4 5 6เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก และ x อยู่ตั้งแต่นะครับมากกว่าเท่ากับลบ1และน้อยกว่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นอย่างนี้เราเขียนได้ตัวเดียวจำนวนเต็มบวกที่ สอดคล้องกับตัวนี้0เนี่ยไม่ใช่จำนวนเต็มบวกก็จะมีตัวเดียวคือ1และ1ก็สอดคล้องกับเงื่อนไขคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ1เพราะฉะนั้นอย่างนี้เป็นเซตจำกัด นะครับในช้อยที่2นั้นเป็นเซตจำกัดจริงๆมาถึงตัวนี้เราก็กาได้แล้วนะครับ ช้อยอื่นก็ลองดู นี่เป็นเซตอนันต์หรือเซตจำกัด x มากกว่าเท่ากับ1หรือ x น้อยกว่าเท่ากับ10ความหมายตรงนี้นักเรียนดู มากกว่าเท่ากับ1น้อยกว่าเท่ากับ10มากกว่าเท่ากับลบ1น้อยกว่าเท่ากับ10เนี่ย เขาไม่ได้ระบุว่า x เป็นจำนวนอะไรนะครับถ้าไม่ได้ระบุว่า x เป็นจำนวนอะไรทั่วไปหมายถึงจำนวนจริงที่อยู่ในช่วงนี้ ซึ่งนักเรียนต้องพอทราบคุณสมบัติว่าจำนวนจริงนั้นมันมีได้มากมายหลายประเภทตั้งแต่ทศนิยม นะรู้จบไม่รู้จบเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นเซตอนันต์ เพราะว่ามันอาจจะเป็น 1.15 1.23 อะไรก็อยู่ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ มันเยอะนะครับก็เลยเป็นเซตอนันต์ ข้อที่4 x บวก1มากกว่าเท่ากับลบ2นะครับตัวนี้เราก็ได้ว่า จำนวนจริงที่มากกว่าเท่ากับลบ3ซึ่งเวลาเขียนต้องเขียนเป็นช่วงเหมือนกันนะครับก็เยอะนะฮะเยอะครับ นะเป็นจำนวนมากมาย ตั้งแต่อะไรฮะก็ถอยหลังไปตั้งแต่ลบ 2.5 ลบ 2.6 ลบ 2.778 เยอะแยะไปหมด นะครับไปถึงเลข0เลข1ได้จำนวนมากเพราะนั้นอย่างนี้ก็เป็นเซตอนันต์อีกเช่นกัน ก็การได้ช้อยเดียวนะครับตัวที่เป็นเซตจำกัดคือช้อยที่2เซตจำกัดนั้นเป็นช้อยที่2เช่นเดียวกันบอกว่าเซตในข้อใดต่อไปนี้เป็นเซตอนันต์นะก็ดูอย่างรวดเร็วคือ 1 เซตจำนวนเต็มระหว่าง1ถึง50เซตของจำนวนเต็มนะครับ จำนวนเต็มนั้นเนี่ยระหว่างนักเรียนดูคำว่าระหว่างระหว่างคือไม่รวมหัวท้ายก็เริ่มตั้งแต่ 2 3 4 5 6 7 8 9 ไปถึง 48 49 ไม่เอาตัวท้ายด้วยคือไม่เอา 50 นี่คือ 1 นี่เป็นเซตจำกัดแน่นอนเพราะนับจำนวนสมาชิกได้ว่า2ถึง49 มีจำนวนเท่าไหร่ ข้อ 2 ช้อยที่ 2 x เป็นสมาชิกของ i นะครับ i คือ integer จำนวนเต็ม แต่ไม่ได้บอกว่าเต็มบวกเต็มศูนย์หรือเต็มลบนะครับจำนวนเต็มนั้นมีได้ 3 แบบ เต็มลบเช่นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5เต็มศูนย์คือ0เต็มบวกก็คือ 1 2 3 4 5 6 ในที่นี้เป็นจำนวนเต็มโดยที่มีเงื่อนไขว่า x มากกว่าเท่ากับลบ1เอาขอประทานโทษ x มากกว่าเท่ากับ1คือตั้งต้นตั้งแต่1ก็1 2 3 4เป็นจำนวนเต็มนะครับเขามีระบุไว้ข้างหน้าว่า x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มเราก็เอาจำนวนเต็มเท่านั้น อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเซตอนันต์ มันเยอะนะครับเราก็จริงๆเราก็กาได้แล้วนะฮะเราก็กาได้แล้ว ข้อ 3 x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก ที่ x บวก1เท่ากับ0จริงๆ x เท่ากับลบ1แต่ลบ1นั้นมันสอดคล้องกับเงื่อนไขคือเป็นสมาชิกจำนวนเต็มบวกไหม ไม่ใช่จริงๆตัวนี้ก็คือเขียนว่าวงเล็บเปล่าๆไม่มีสมาชิกหรือเขียนอีกอย่างหนึ่งว่าเซตว่างนะครับเซตว่างเขียนอย่างนี้เซตว่าง นี่ก็ผิดก็เป็น เซตว่างนั้นเราจัดว่าเป็นเซตจำกัดคือสมาชิกเป็นศูนย์จำนวนไม่มีสมาชิกอยู่ข้างใน นี่ก็เหมือนกันนะครับ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มบวก มากกว่าเท่ากับลบ1น้อยกว่า10อย่างนี้เขียนสมาชิกได้ไหมได้มากกว่าเท่ากับลบ1จำนวนเต็มบวกนะครับที่มากกว่าเท่ากับลบ1ตัวแรกก็คือเริ่มที่1นั่นเอง2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะครับไม่ถึง10นะครับน้อยกว่า10เพราะฉะนั้นอย่างนี้นับจำนวนได้ก็เป็นเซตจำกัด เซตอนันต์กับเซตจำกัดนักเรียนแยก